นะครับ ตรงนี้ปุ๊บนะครับเขาโดดลงมาเนี่ยโดดลงมาปุ๊บนะครับ เชือกเนี่ยก็เป็นไงครับ ยืดลงมานะครับ ยืดลงมาเสร็จนะครับไอ้นี่เชือกธรรมดานะครับ และปกติเนี่ยถ้ามีให้ค่า k มาค่า k เป็นเหมือนกับค่าคงที่สปริงอะระยะยืดนะฮะที่จะบอกว่ายืดเท่าไหร่นะครับ มันก็ยืดต่อมาอีกนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็ผูกกับขาของชายคนนั้นนะครับ ขาเราวาดก่อนนะครับ ตัวมันยังไงดีวะ อย่างนี้แล้วกันนะ นี่เป็นชายคนนั้นนะครับ ปึ๊บ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแล้วมันถึงพื้นพอดีเนี่ย มันก็คือจะปลอดภัยถูกไหมหัวมันไม่ฟาดอะนะครับ อ่ะโอ้เบี้ยวนะ <laughs> วาดเอียงนะครับ ก็ปล่อยมันเอียงไปไม่เป็นไรนะครับ ของฟรีน้องเอาอะไรอะ <laughs> ใช่ไหมครับอ่ะทั้งหมดเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเนี่ยสูง60เมตรนะครับ ปื๊ดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย60เมตร ชายคนนี้สูงล่อไป 1.5 เมตรเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ที่เหลือเนี่ยก็คือระยะของเชือกบวกกับระยะยืดถูกไหม ระยะเชือกก็ไม่รู้นะครับ ก็ให้เป็น L ไป ปกติความยาวเป็น L นะครับ ระยะยืดนี่เขาจะให้เป็น x นะครับ ตามสูตรนะครับอ่ะ น้องก็แค่อะไรครับ แค่หาว่าเอ้ยให้ค่าคงที่มานะครับ ก็รู้ความยาวเชือก รู้ความยาวเชือกต้องการหา ถ้าน้องรู้ว่าเชือกเนี่ยมันยืดเท่าไหร่เนี่ย น้องก็รู้ว่ามันต้องยาวเท่าไหร่ได้แล้วถูกไหม ถ้าเรารู้ x เราก็เอาไปรวมกัน 1.5 แล้วไปลบกับ 60 นี่เราก็รอดละ ปัญหาก็คือกูไม่รู้ว่ามัน ยืดเท่าไหร่ <laughs> นะครับ <coughs> สูตรของเรื่องสปริงที่มีระยะยืดอ่ะมันมีไม่กี่สูตร โอเคไหม สูตรแรกคืออะไรครับทบทวน สปริงนะสปริง อันแรกก็คือแรงสปริง F เท่ากับ kx ถูกปะ K ก็คือค่าคงที่ x ก็คือระยะยืด F เนี่ยคือแรงที่ดึง e ตัวสปริงเนี่ยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพลังงานศักย์สปริงนะครับ EP สปริงเนี่ยเท่ากับ1/2นะครับ kx กำลัง2นะครับ ถามว่าข้อนี้เราจะใช้หลักการของอะไรดีครับ คือน้องม.4 เทอม2เนี่ยจะได้เรียนเรื่องนี้งานพลังงาน งานพลังงานเนี่ยจริงๆจำไว้เลยนะ เวลาฟิสิกส์มันมีหลายๆบทถูกไหมมันต้องการเอามายำรวมกัน มันจะมีเรื่องหนึ่งอ่ะก็คือเรื่องพลังงานนี่แหละชอบเอามายำรวม พลังงานไฟฟ้า พลังงานความสูง พลังงานจลน์ พลังงานความเร็วอ่ะแล้วก็พลังงานศักย์สปริงเนี่ยมันจะเอามารวมกันได้หมดเลยนะไม่รู้มันทำไมชอบรวมกัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดน้องเห็นอะไรที่มันมีความสูงอยู่ขอให้นึกถึงเรื่องพลังงานศักย์เอาไว้นะครับ และในที่นี้ก็ใช่ด้วยนะข้อนี้ถ้าใช้สูตรงานพลังงานนี่จบเลยนะครับ วิธีคิดก็คืออะไรครับก่อนโดดนะครับ พลังงานรวมก่อนโดดนะครับ E รวม ก่อน โดดเท่ากับ E รวม หลัง นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าก่อนโดดเนี่ยมันต้องมีพลังงาน ค่าหนึ่งนะครับเขาเรียกพลังงานลึกลับ ค่าหนึ่งอ่ะ คือก่อนโดดเนี่ยชายคนนี้เขาอยู่ตรงไหนครับอยู่ข้างบนนี้ถูกไหมอันนี้คือก่อนโดดที่ยืนรออยู่เนี่ย แล้วโดดลงมาเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ60กว่าเมตรถูกไหม60กว่าเมตรแต่ถามว่า แล้วพลังงานรวมหลังโดดแล้วไม่เท่าไหร่ ก็คือพลังงานรวมก่อนโดดเนี่ยถ้าถามพลังงานมีอะไรบ้างครับมีพลังงานศักย์ความสูงถูกไหมเขาเรียกศักย์โน้มถ่วงอ่ะแล้วก็พลังงาน อะไรครับพลังงานจลน์อย่างที่3ก็คือพลังงานศักย์สปริง โอเคก่อนโดดเนี่ย มึงไม่ได้ขยับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่มีความเร็วพลังงานจลน์ก็ไม่มีนะครับแล้วสปริงเนี่ยหรือเชือกเนี่ยมันยังไม่ยืดไม่หดถูกไหมครับเพราะมันขดอยู่มันไม่ยืดหรอกมันก็ยาวเท่านั้นแหละงั้นพลังงานศักย์ที่เป็นสปริงก็ไม่มีมันจะเหลืออันเดียวก็คือพลังงานศักย์ โน้มถ่วงที่เกิดจากความสูงนะครับงั้น E รวมก่อนโดดเนี่ยก็เกิดจาก พลังงานศักย์โน้มถ่วงอย่างเดียว โน้มถ่วงนะเขียนนะเอาใจลูกค้าหน่อยเขียนเยอะๆชัดๆนะครับ พอโดดมาตอนหลังเนี่ยพอโดดลงมาปุ๊บมันอยู่ตรงนี้แล้วถูกไหมครับมาอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยก็คือหยุดพอดีถูกไหม ชายคนนี้ไม่มีความเร็วอีกแล้วเพราะนั้น พลังงานที่เกิดจากพลังงานจลน์ไม่มีแล้วตอนหลัง แล้วคนนี้ก็โดดออกมาถึงจุดอ้างอิงของเราที่เป็นจุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ที่เกิดจากความสูงก็ไม่มีแล้วเพราะมันอยู่ในจุดที่แบบเราให้มันเป็นเบสแล้วนะครับ มันจะมีพลังงานอีกอย่างเดียวที่เหลืออยู่ก็คือพลังงาน สปริงนั่นเองพลังงานศักย์สปริงในที่นี้ก็คือพลังงานที่เชือกมันใช้ในการยืดนั่นแหละนะครับเชือกมันยืดอยู่นะครับ งั้นพลังงานตอนหลังที่เหลือก็คือ EP สปริงลูกเดียวนะครับ ถ้าน้องคนไหนที่สอบอยู่แล้วตั้ง2อันนี้ได้นะข้อนี้จบแล้วนะครับ พลังงานศักย์โน้มส่วงโน้มถ่วงนะครับโน้มส่วงก็คือ mgh นะครับ พลังงานศักย์สปริงก็คือ1/2นะครับ kx กำลัง2 คราวนี้มาถึงแทนค่านะแทนค่า m ก็คือผู้ชายคนนี้นะครับน้ำหนักก็คือบอกมาแล้วนะครับ60แต่เขียน80ก็80ไงพูดผิดไง <laughs> น้ำมวล80นะครับ G ล่ะ G ก็ หน้าข้อสอบนะครับให้มา 9.8 น้องก็ใส่ 9.8 นะถ้าให้มา 10 ก็ใส่ 10 อันนี้ไม่ให้อะไรมาก็ใส่ 10 นะครับแล้ว H ล่ะถามว่าสูงเท่าไหร่นะครับ น้อง สูงนี่คือเท่าไหร่ครับ60 เมตรถูกไหมแต่ระยะที่เขากระโดดลงมาจริงๆเนี่ยอะถ้ามันผูกที่ขาน้องก็เอามันกระโดดมาแค่ที่ขานะโอเคไหม ระยะความสูงที่โดดมาก็คือตั้งแต่ที่จุดปล่อยจนมาถึงสูงจากพื้น 1.5 เมตรถูกไหมครับ งั้น h นี่ก็คือเป็น60ลบ 1.5 นั่นเองนะครับ ตรงนี้ดาวไว้นะอย่าใส่60ธรรมดานะแต่จริงๆถ้าบางคนใส่60ธรรมดาจริงๆก็ตอบได้นะมันตอบคำตอบยังเหมือนเดิมนะครับเพราะค่ามันเล็กน้อยนะครับ อ่ะแต่นี้เพื่อความแบบ สมจริงนะครับเราก็ใส่ให้หมด ส่วนด้านนี้ก็เป็น1 2 k ก็เป็น 1,000 นะครับ แล้วก็ x กำลัง2ใกล้ละใกล้เหินขึ้นไปแล้วเขียนเอียงนะ อ่ะคราวนี้น้องก็คิดเลขเลยนะครับเอาอะไรตัดอะไรดีมี0 0ตัดกันได้อย่างละ0นะครับ2ตัด10ได้5นะครับ อันนี้ก็ไล่อะไรเนี่ย60ลบ 1.5 ก็เป็น 58.5 58.5 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ครับ แอบคิดมาแล้วนะครับ 58.5 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วน้องก็เอา5ไปหารนะครับน้องจะได้ออกมานะครับ x กำลัง2ตัวนี้ได้เป็นเท่ากับ 93.6 นะครับ X ตรงนี้ก็คืออะไรครับระยะยืดของสปริงนะครับเป็นกำลังสองอยู่นะครับน้องอันนี้ถ้าอยู่ในห้องสอบเนี่ย น้องไม่ต้องกังวลเวลาน้องจะถอดรูทนะครับ x ตัวเดียวเนี่ยก็คือรูท 93.6 ถูกไหมน้องให้สังเกตจาก choice ก่อน ถ้าน้องปีนไปดูที่ choice นะมันจะมี choice ข้อ1ที่ตอบ 9.7 อ่ะ คือ choice มันชอบให้มาแบบใจดีใจดีหน่อยอ่ะเอามาแบบช่วยคิดเลขได้นะครับก็คือ x ตัวเดียวเนี่ยถ้าเกิดเราถอดรูทออกมาเนี่ย x ก็ได้เป็นประมาณ 9.67 นะครับที่พี่คิดมา 9.67 เมตรนะครับ x เนี่ยจะได้ 9.67 นะครับ เราได้ระยะ x แล้วถูกไหม x ตรงนี้นะครับก็คือระยะยืดเนี่ยเขียนด้านไหนดีด้านนี้แล้วกันนะ ตรงนี้เท่ากับ 9.67 เมตรนะครับ น้องอยากรู้อะไรครับน้องอยากรู้ระยะ L น้องอยากรู้ระยะ L ก็ทำไงครับเอาทั้งหมดก็คือ60ไปลบกับ 9.67 แล้วก็ลบกับ 1.5 น้องก็ได้คำตอบ L มานะครับถ้าน้องเอา L เนี่ยเอา60ไปลบ ที่ว่าเนี่ยนะครับ น้องจะได้คำตอบ L เท่ากับ 48.8 เมตรนะครับ ไม่ลบให้ดูนะ ฮะง่ายๆนะครับ จริงๆข้อนี้ นะ คือตอนเห็นโจทย์นี้ครั้งแรกจริงๆพี่ตอบได้เลยไม่ต้องคิดนะครับ คือเขาวาง choice แบบใจดีอ่ะนะ คือน้องลองสังเกต choice นะ choice มันจะมีอะไร 9.7 48.8 50.3 นะ 58.5 นะครับ พอเราวาดรูปเสร็จเนี่ย มันสูงทั้งหมด60 เมตรถูกไหม คนเนี่ยมันล่อไป 1.5 เมตรแล้วเพราะนั้นไอ้เชือกบวกระยะยืดเนี่ยมันก็คือ60ลบ 1.5 นะครับซึ่ง60ลบ 1.5 เนี่ยอันนี้แถมนะไม่เกี่ยวกับคำตอบแล้วนะ60ลบ 1.5 เนี่ยมันจะเท่ากับ 58.5 ซึ่ง 58.5 เนี่ยมันคือช้อยข้อ 4 ถูกปะ และ 58.5 เนี่ยมันเรารู้แล้วมันคือเชือกบวกระยะยืดอ่ะ ถูกไหมครับ งั้นระยะยืดเนี่ย ไม่ใช่ดิระยะเชือกเนี่ยมันก็คือต้องน้อยกว่า 58.5 อยู่แล้วอ่ะซึ่งช้อยที่น้อยกว่าเนี่ย คือพี่ก็เดาอีกแหละว่าโจทย์ไอ้ choice ข้อ1อ่ะมันเป็นระยะยืดนะครับเนื่องจากมันส่วนใหญ่มันจะชอบให้เลขมา คือกะว่าบางคนแบบคิด x ได้ปุ๊บแล้วแม่งกาข้อ1เลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอย่าทำนะครับต้องเอาไปลบก่อนก็คือที่เดา choice ก็คือ อ่ะถึงไหนแล้ววะถึงเดา choice ว่าเอ้ยระยะยืดบวกกับความยาวเชือกได้ 58.5 ถูกไหม ซึ่งพี่ก็เดาอีก step หนึ่งว่า choice ข้อ1อ่ะมันคือระยะยืด ก็เอา 58.5 เนี้ยมาลบ 9.67 เนี่ยมันก็จะตอบเป็น choice ข้อ2นั่นแหละ 48.8 อันนี้คือวิธีคิดแบบ ไม่ต้องคิดอ่ะคิดแบบเดา choice นะครับ ซึ่งถ้าไม่คิดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนใหญ่มันโจทย์มันชอบอย่างนี้นะครับชอบให้ choice หลอกมาอันนึงนะครับ แล้วก็อีก 2-3 choice ก็เป็น choice ที่บวกลบกันแล้วก็ออกมาเป็นตัวมันนะครับ ช่างมันเถอะนะครับ ก็ดีใจด้วยนะถ้ายังทำได้อันนี้เป็นความรู้ม.4 เทอม2นะครับ น้องที่จะขึ้นม.4 ก็ดูไว้นะครับเจอแน่นอนนะครับพวกนี้ ส่วนน้องที่จบม.5 ไปแล้ว ก็ดูไว้ <laughs> ว่าลืมหรือยังนะครับส่วนน้องที่ จบม.6 ไปแล้วนะครับ ก็ดูไว้ <laughs> ดูไว้ทำไมเพื่อสอบใหม่ <laughs> นะครับไม่เพื่อสอบใหม่ไงในปีหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีเรื่องพวกนี้นะ พี่นี่แม่งไร้สาระวันนี้นะครับ คือ ตอนพี่เคยสอบม.6 ไม่ใช่สอบม.6 สอบสัมภาษณ์เข้าวิศวะนะครับ ตอนนั้นเนี่ยไปสอบช่วงเดือนตุลาเนี่ยไปสอบที่บางมดนะครับ มาจากสุรินทร์เลยนะครับมาสอบสัมภาษณ์เข้าบางมดตอนนั้นอยากเข้าบางมด คืออยากเข้าทุกที่อ่ะนะมีที่ไหนก็ไปหมดแต่ตอนนั้นเนี่ยพอสัมภาษณ์ที่บางมดเนี่ยเขาสัมภาษณ์เช้าๆนะครับแล้วพอเที่ยงอะไรเงี้ยก็เสร็จละ แล้วก็ไปไม่ถูกไงแถวนั้นไม่เคยไปหรอกออกจากมอเขาก็ต้องนั่งแท็กซี่นะเพื่อไปต่อแบบรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย พอออกจากบางมดปุ๊บก็โบกแท็กซี่คันหนึ่ง ปรากฏว่าไอ้แท็กซี่คันนี้ก็อ่ะบนถนนประชาอุทิศอ่ะก็นั่งกันได้แป๊บหนึ่งนะ นั่งได้แป๊บเดียวจริงๆนะคงยังไม่พ้นออกจากถนนประชาอุทิศเลยแท็กซี่ก็หันมาบอกว่าเฮ้ยน้องพอดีข้างหน้านี้มันมีอู่อยู่เดี๋ยวพี่อาจจะต้องเอารถไปซ่อมแล้วเครื่องมีปัญหา ไม่ใช่ส่งรถนะคือมันเป็นอู่ซ่อมรถจริงๆนะครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องต่ออีกคันแล้วกันเราก็โอเคพร้อมต่ออีกคันนึงนะครับ แล้วเราก็จะจ่ายตังค์นะครับเราแบบคนดีนะถึงแบบไปไม่สุดกูก็จ่ายมึงก็ได้วะอะไรเงี้ยแท็กซี่เขาบอกอย่างรอเลยเขาหันมาบอกน้องตามที่บิดาแห่งแท็กซี่นายจรอะไรไม่รู้เขาพูดของเขานะ ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราส่งผู้โดยสารไม่ถึงที่หมายเราจะไม่เก็บตังค์นะครับ โอ้โหตอนนั้นแบบช็อกแม่งมีบิดาแท็กซี่ด้วยวะ นะครับ เขาก็เลยไม่เก็บตังค์นะก็ลงแล้วเขาบอกว่าถือว่านั่งมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ลงแล้วก็ไปต่อคันใหม่แล้วก็ประทับใจมากนะครับเป็นแท็กซี่ที่แบบ แม่งมีบิดาแท็กซี่อ่ะ ปรากฏมา search Google คิดว่ามีไหม <laughs> บิดาแท็กซี่แม่งไม่มีข้อมูลเลยแม่งมั่วจากไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าแบบ น้องจงรู้จักไว้นะครับบิดาแท็กซี่ ต่อมาก็ข้อ6เอ้ยข้อ6เป็นข้อบรรยายง่ายๆนะครับ เขาบอกว่าปล่อยวัตถุมวลเท่ากัน2ชิ้น มวลเท่ากันนะ มวลเท่ากัน มวลเท่ากันแปลว่ากิโลอ่ะกิโลกรัมที่มวลของมันเท่ากันนะครับจะเป็น ข้าวสาร1ถุงกับ อะไรดีกับน้ำ1ลิตรอะไรเงี้ย